สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้ค่ะ เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ นักเรียนได้รู้จักสระต่างๆในภาษาไทยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงไปแล้ว วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับวรรณยุกต์ไทยอีกค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ วรรณยุกต์ไทยเป็นพื้นฐานของภาษาไทยที่นักเรียนจะต้องรู้จักเลย ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมารู้จักความหมายของวรรณยุกต์ไทยก่อนนะคะ วรรณยุกต์ไทยก็คือเครื่องหมายที่เขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะ พยัญชนะต้นนะคะ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ จำพยัญชนะได้ไหมคะ เราจะต้องเขียนวรรณยุกต์ไว้ด้านบนของคำนะคะ ทำให้เกิดเสียงสูง เสียงต่ำ และทำให้เกิดคำที่มีความหมายแตกต่างกันออกไปค่ะ วรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด สี่รูปกับ ห้าเสียงค่ะ เราไปดูกันเลยว่า สี่รูป ห้าเสียงยังไงคะ ไปเริ่มที่เสียงแรกค่ะ เสียงแรกของวรรณยุกต์ก็คือ เสียงสามัญนั่นเองค่ะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ จะเห็นได้ว่าในวงกลมนี้ว่างเปล่าเลย เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ก็คือไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะคะ ไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เราไปดูเสียงวรรณยุกต์ตัวต่อไปค่ะ เสียงที่สองก็คือเสียงเอกนะคะ รูปของวรรณยุกต์เสียงเอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขีดลงมาตรงๆนะคะ หรือเราเรียกว่าไม้เอกค่ะ เสียงต่อไปเสียงที่สาม เสียงโท เสียงโท รูปของวรรณยุกต์นะคะ จะมีลักษณะเขียนแบบนี้ค่ะ เราเรียกเสียงโทว่าไม้โทนะคะ ไม้โท หน้าตาของไม้โทจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเสียงตรี เสียงที่สี่นะคะ เสียงตรี รูปของวรรณยุกต์จะเป็นเหมือนกับเลขเจ็ดไทยค่ะ ลักษณะการเขียนจะเขียนตรงหัวก่อนนะคะ แล้วก็ลากไปแบบนี้ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้ตรีค่ะ ต่อไปเป็นเสียงที่ห้านะคะ เสียงวรรณยุกต์ที่ห้าเรียกว่าเสียงจัตตวาค่ะ เสียงจัตตวาจะมีลักษณะของรูปวรรณยุกต์คล้ายๆเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายบวกแบบนี้ค่ะ โดยเขียนเครื่องขีดลบขีดทางแนวนอนก่อนแล้วค่อยขีดขั้นลงมานะคะ ขีดแบบนี้แล้วก็ค่อยแบบนี้นะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้จัตวาค่ะ เห็นไหมคะ วรรณยุกต์ไม่ยากเลย มีทั้งหมด ห้าเสียงกับสี่รูปนั่นเอง โดยที่เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อไป ได้เวลามาทำชิ้นงานแล้วค่ะ ชิ้นงานในวันนี้นะคะ เหมือนกับเมื่อวาน แต่ว่าเรามาทำเป็นวรรณยุกต์ไทยเท่านั้น คุณครูให้นักเรียนเตรียมสมุดมาเลยค่ะ ให้นักเรียนฝึกเขียนวรรณยุกต์เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และจัตวาลงในสมุดของนักเรียนค่ะ โดยที่นักเรียนเขียนข้างบนไว้ก่อน นี่คือบรรทัดที่หนึ่งนะคะ บรรทัดที่หนึ่งนักเรียนเริ่มเขียนวอแหวนนะคะวอแหวน รอเรือ รอเรือ นอเนน ยอยักษ์ สระอุ กอไก่ ตอเต่า การัน สระไอ ไม้มลาย ทอทหาร ยอยักษ์ นะคะ ทั้งนี้เราอ่านว่าวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์ไทยนะคะ เวลานักเรียนเขียน นักเรียนดูหลายๆตัวแล้วนักเรียนค่อยไปเขียนนะคะ ถ้านักเรียนดูทีละตัวนักเรียนจะ เก่งช้านะคะ นักเรียนจำนะคะ จำแล้วนำไปเขียนในสมุดนะคะ นักเรียนอย่าไปเขียนทีละตัวนะคะ นักเรียนจำมองให้ได้หลายๆตัวนะคะ แล้วก็ฝึกสะกด นะคะ แต่การสะกดเดี๋ยวครูจะไปสอนต่อนะคะอ่ะวันนี้งานในวันนี้ก็คือ นักเรียนก็เขียนนะคะ เสียงสามัญเท่ากับก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ข้อสองเอกเสียงเอกนะคะ เท่ากับนี่เป็นรูปนี้นะคะ อันนี้เครื่องหมายเครื่องหมายนี้ครูคุณครูจะใช้แทนพยัญชนะนะคะ ก็คือวรรณยุกต์มันจะต้องอยู่ข้างบนของพยัญชนะใช่ไหมคะลูกนี่นะคะ ต่อไปข้อสามเสียงโทก็จะเท่ากับเครื่องหมายนี้นะคะ เสียงตรีข้อสี่เสียงตรีก็จะคล้ายๆเลขเจ็ดแต่จะอยู่ข้างบนของพยัญชนะ เสียงจัตวาก็จะเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนะคะ เขียนแนวนอนก่อนแล้วก็ค่อยขีดลงมา เหมือนเดิมค่ะ หนูขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนมารู้จักวรรณยุกต์ไทยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ